สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวมาฝากนะครับ เป็นข่าวเป็นลักษณะบทสัมภาษณ์นะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะเป็นข่าวมาจากนะครับ หนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะฮะก็เป็นข่าวเกี่ยวกับแวดวงอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ไปสัมภาษณ์นะฮะนักธุรกิจผู้คร่ำวอดในวงการอสังหาในส่วนของภาคตะวันออกนะฮะโดยเฉพาะชลบุรีนะครับ ไปสัมภาษณ์คุณนะฮะ จักรรัตน์นะฮะเรืองรัตนากรนะฮะกรรมการผู้จัดการบริษัทรัตนากรแอสเซทนะครับ นะครับเป็นบทความ เนื้อหาข่าวจากประชาชาติธุรกิจนะครับเป็น section เศรษฐกิจภูมิภาคนะครับเขาพาดหัวข้อข่าวไว้ว่านะฮะ วิกฤตคอนโดร้างต่างชาติเทขาย คาดนะฮะพัทยาสะเทือนยาว 5 ปี นะไปดูบทสัมภาษณ์กับคุณจักรรัตน์กันดีกว่านะว่าคุณจักรรัตน์มีความคิดเห็นอย่างไรนะฮะ คุณจักรรัตน์นะฮะเป็นผู้ประกอบการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และโรงแรมในจังหวัดชลบุรีนะแล้วก็มีภูเก็ตด้วย กระบี่ด้วยเกาะสมุยด้วยนะเขาบอกว่าเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงดีกรีวิศวะโยธาวัย 35 ปีอายุแค่ 35 เองนะ ผู้ถือบังเหียนธุรกิจในเครือ 33,000 ล้านบาท และมาฉายภาพปัญหาอุปสรรค ที่คนในแวดวงกำลังเผชิญและปรับตัวในการฝ่าวิกฤตครั้งนี้ ผมได้อ่านบทสัมภาษณ์นี้แล้วก่อนที่จะมาทำเป็นคลิปนะฮะก็เป็นบทสัมภาษณ์ที่ชัดเจนนะฮะแล้วก็เป็นมุมมองที่แตกต่างกว่า ที่อื่นทั่วไปหลายๆคนนะแต่ผมว่าเป็นมุมมองที่แตกต่างและเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่ดีนะครับเริ่มกันเลยนะเขาบอกว่า <coughs> เขาพาดเป็น topic ไว้หน้านะฮะว่า หลังเดียววนขาย10รอบ <laughs> คืออะไร นะคุณจักรรัตน์บอกว่าผู้ประกอบการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยโชคร้ายจริงๆนะครับ ในปี 62 เนี่ยก็เจอมาตรการ LTV ของแบงก์ชาตินะที่บังคับให้วางเงินดาวไว้ 20% นะครับในการขอสินเชื่อซื้อที่อยู่อาศัยหลังที่ 2 กระทบกำลังซื้อคนไทยที่เก็งกำไรนะฮะและปล่อยเช่าพอเกิดสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนกระทบกำลังซื้อต่างชาติ LTV ก็กำลังกระทบคนไทย ไอ้สงครามการค้าอเมริกากับจีนก็กระทบต่างชาตินะคือสรุปก็คือพัทยาโดนทั้งขึ้นทั้งล่องนะฮะ โดยเฉพาะนะฮะเขาบอกว่าจีนเนี่ยหายไป 50% หรือครึ่งหนึ่งเลยนะ ในปี 63 เนี่ย ก็มาเจอโควิดอีกนะ ทำลายกำลังซื้อต่างชาติที่เหลืออีก 50% ให้หมดไปเลย <laughs> คือเดิมเนี่ยปี 62 เจอ LTV คนไทย สหรัฐกับจีนสู้กัน ก็ต่างชาตินะสรุปสุดท้ายเนี่ยปี 62 เนี่ยนะครับเหลือคนจีนอยู่ครึ่งหนึ่งนะยังเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งหายไปครึ่งหนึ่ง นะพอปี 63 เจอโควิดนะหายเกลี้ยงเลย หมดเลยนะครับ เขาได้บอกว่าส่งผลให้กำลังซื้ออสังหาทั่วประเทศหายไปประมาณ 40-60% นะครับเหลือกำลังซื้อเต็มที่ไม่ถึง 50% สถานการณ์อสังหาตอนนี้จะขายใครคนซื้อเสี่ยงว่าจะไปขอกู้จากธนาคารผ่านหรือไม่ และจะตกงานหรือเปล่า นะครับ เขาบอกว่านะครับในจังหวัดชลบุรีเนี่ยนะครับผู้ประกอบการธุรกิจอสังหาเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าขายบ้านและคอนโดไม่ได้นะส่วนที่ขายได้ลูกค้าไม่มีเงินผ่อนจ่ายโอนไม่ได้นะครับและบางรายที่ขายได้ลูกค้ากู้ธนาคารไม่ผ่าน นะบ้านหลังเดียวเนี่ยขายวนกันไป10รอบนะกว่าจะได้โอนกันนะเนื่องจากลูกค้าส่วนใหญ่ประกอบอาชีพในภาคโรงแรมนะกับภาคบริการซึ่งได้รับผลกระทบมากนะครับ ยกตัวอย่างนะฮะพื้นที่ศรีราชาเนี่ยเขาบอกลูกค้าที่ซื้อบ้านเนี่ยหายไป 75% เพราะติดมาตรการ LTV นะกู้แบงค์ไม่ผ่านส่วนลูกค้าต่างชาติที่ซื้อคอนโดหายไป 85% ที่ซื้อไว้ก็ทิ้งนะโอนไม่ได้นะครับ ทำให้ผู้ประกอบการทุกคนต้องปรับตัวชะลอการเปิดโครงการชะลอการขายลดการก่อสร้างหรือเทขายตัดราคากันนะโครงการที่จับลูกค้าต่างชาติเปลี่ยนมาจับลูกค้าคนไทยแทน นะครับ นะก็นะเดี๋ยวสรุปให้ฟังนิดนึงก็เดี๋ยวเขาบอกว่าบ้านหลังเดียวเนี่ยขายกันไป10รอบนะกว่าจะได้โอนนะคือ คนนี้กู้ไม่ผ่านเอาวนมาขายใหม่ เกือบ10รอบถึงจะขายได้หลังหนึ่งโอ้โหนี่คือไม่ไหวนะเหนื่อยฟรีเลยนะพวกเซลล์ขายบ้านนะ ท้อแท้ใจมากเลยนะถ้าเกิดเป็นเจ้าของโครงการเจอแบบนี้เข้าไปนะโอ้เหนื่อยแทนเลย นะเขาบอกว่าคอนโดร้างต่างชาติเทขายนะครับ คุณจักรรัตน์บอกว่า บอกต่อไปว่านะทั้งจังหวัดชลบุรีเนี่ยมีคอนโดว่างๆที่ไม่มีคนอยู่อาศัยจำนวนมากเลย โดยเฉพาะบริเวณพัทยาศรีราชานะสร้างเสร็จกันมาตั้งแต่3ปีที่แล้วนะตั้งแต่60 61 62ปัจจุบันมียอดโอนไม่ถึงครึ่งไม่ถึงครึ่งสิไม่ถึง 30% นะครับโอ้โหน้อยมากเลยนะอีก 70% นี่ว่างเลยนะ ส่วนบ้านนะเขาบอกส่วนบ้านเนี่ยว่างมีน้อยนะส่วนใหญ่จริงคอนโดจะ oversupply มากกว่าบ้าน ผู้ประกอบการคอนโดค่อนข้างวิกฤตนะไม่ค่อยดีสต็อกคอนโดในจังหวัดชลบุรีน่าจะเหลือประมาณ 80,000 ถึง 90,000 ยูนิต ตอนนี้เหลือเยอะมากจำนวนนี้อยู่ในพัทยาประมาณ 70% นะฮะโอ้สุดยอด เขาบอกว่าตอนนี้นะฮะคนต่างชาติจำนวนมากเอาห้องมาขอทำจำนอง <laughs> หรือเอาทั้งโปรเจกต์มาจำนอง มาขอขายฝากโอ้โหต่างชาติรู้จักขายฝากด้วยนะ <laughs> ต่างชาติเอาคอนโดมาจำนอง นายทุนคนไทยเหรอโอ้โหมีอย่างนี้ด้วยเหรอที่พัทยานะที่ชลบุรีจริงๆผมเคยเห็นนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเมียต่างชาติเอามาจำนองเอามาขายฝากผัวไม่รู้เรื่องหรอกนะครับแต่เมียเอามาจำนองขายฝากนี่ผมเคยเจอนะ เขาบอกว่านะครับ มีการมาจำนองมาขายฝากหรือบอกขายมีทุกทำเล จำนวนมากด้วย โดยต่างชาติที่มาบอกจำนองเนี่ยเช่นนะรัสเซียไม่ไหวแล้วอิสราเอลยุโรปนะส่วนคนไทยก็มีบ้างเหมือนกันนะครับเขาบอกการขอจำนองมีทั้งเป็นห้อง จำนองยกทั้งชั้นทั้งตึกก็มี หรือขอทำขายฝากหรือขอซื้อไปโอนกลับ นะขายทั้งโปรเจกต์มีหมดทุกรูปแบบ แต่คอนโดไม่ค่อยมีคนอยากซื้อโครงการไม่อยากซื้อทั้งโครงการเพราะต้องรับภาระของลูกบ้านมาทั้งหมด ต้องมาสร้างให้เสร็จจึงไม่นิยมซื้อยกโครงการนิยมรับจำนองมากกว่านะตอนนี้การบอกจำนองส่วนใหญ่เสนอให้นายทุนช่วงนี้ไม่มีโบรกเกอร์เข้าไปนะครับ เขาบอกว่าคุณจักรรัตน์บอกว่าส่วนทิศทางราคาก่อนเกิดโควิดตอนนี้บอกจำนองลดลงมา 50-70% และมีแนวโน้มราคาจะลดลงไปอีกตอนนี้มีคนแห่เอามาจำนองกันจำนวนมากแต่ไม่ค่อยมีคนรับเพราะต้องรับภาระ มีปัญหาเยอะ หากเข้ากฎหมายจัดสรรต้องรับสิทธิ์รับภาระมาด้วย คนจึงไม่นิยมทำนะครับ คุณจักรรัตน์บอกว่าอีกภาพที่สะท้อนคือตอนนี้ราคาที่ดินพัทยาเริ่มลงแล้วเพราะไม่รู้จะขายใครแต่ยังลงไม่มากเพราะคนซื้อมาในราคาแพงต้นทุนมันค้ำคออยู่ก็เลยขายขาดทุนไม่ได้นะครับแต่ราคาที่ดินในพัทยาเริ่มลงประมาณ 10-20% แล้ว มั่นใจว่าราคาที่ดินจะลงอีกมีอยู่2แบบนะมีพวกที่ทนพิษบาดแผลไม่ไหวต้องขายหนีตายยอมขายขาดทุนไปเลยนะกับพวกที่ยังยื้ออยู่ ยังหวังว่าอนาคตจะมีโอกาสรอดแต่ถ้ายื้อไม่ไหวก็ต้องขายถูกๆเหมือนกันนะครับ ต่อมาเขาบอกว่า มีข่าวว่าเอเย่นปล่อยข่าวจีนจะกลับมานะครับคุณจักรรัตน์เขาบอกว่า กรณีที่มีกระแสข่าวว่าทุนจีนกลับมาลงทุนอสังหาในไทยแล้ว และมั่นใจระบบสาธารณสุขของไทยคุณจักรรัตน์บอกว่าผมเห็นแต่กระแสข่าวแต่ไม่เห็นเม็ดเงินลงทุนจากนักลงทุนต่างชาติที่บอกว่ามีกระแสข่าวจีนสนใจจะมาย้ายมาอยู่เมืองไทยคนพูดคือใครเอเย่นจีนแต่สิ่งที่เห็นคืออะไรผู้ประกอบการที่ขายคอนโดให้คนจีนได้ข่าวว่ามีการไปกู้เงินนอกระบบกันจำนวนมากนะถ้าไม่เดือดร้อนจริงจะไปกู้นอกระบบกันทำไม คือได้ข่าวว่าเอเย่นคนจีนที่มันมาปล่อยข่าวเนี่ยนะมันเองเนี่ยก็จะเดือดร้อนอยู่แล้วนะปล่อยกู้นอกระบบนะเขาบอกว่า มันคงเป็นคำตอบอยู่แล้วนะว่าตอนนี้เอเย่นจีนเนี่ยมันไม่ work มันไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจีนยังไม่กลับนะถ้ากลับเนี่ยไอ้พวกเอเย่นจีนมันไม่เป็นแบบนี้กันหรอกคือมันไม่เดี้ยงอ่ะนะ เขาบอกถ้ามีเงินหมุนเวียนเข้ามาเนี่ยคงไม่ต้องไปกู้เงินนอกระบบ ผมทราบแต่ตอนนี้คอนโดที่ขายจีนโอนกันไม่ได้เลยนะครับโอนไม่ได้หรือคือไม่มาโอนนะ เขาบอกว่านะฮะคุณจักรรัตน์บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคล้ายกับเอเย่นไทยก็โดนเอเย่นจีนหลอก <laughs> เอเย่นไทยก็ไปหลอกผู้ประกอบการต่อผู้ประกอบการก็ไปหลอกแบงก์ต่อเรียกว่าหลอกกันไปหลอกกันมารวมไปถึงหน่วยงานเก็บข้อมูลต่างๆนะครับ คุณจักรรัตน์บอกว่าผมถามตรงๆนะระหว่างคนจีนเลือกอยู่บ้านในเมืองจีนกลับมาอยู่ในเมืองไทยคนจีนจะเชื่อมั่นรัฐบาลไหนมากกว่ากันระหว่างบ้านเขากับบ้านเราคือเมืองไทยเนี่ย มั่นใจได้อย่างไรว่าโควิด -19 ในไทยจะเบากว่าจีนแล้วมั่นใจได้อย่างไรว่าไทยจะไม่มีโควิดอีก นะแล้วระหว่างติดเชื้อในประเทศตัวเองกับติดเชื้อในประเทศไทยอยากไปติดเชื้อที่ไหนมากกว่ากัน <laughs> อันนี้ไม่รู้นะ ส่วนคนรวยในจีนเนี่ยนะครับ ถ้ามีเงินอยู่ที่ไหนก็ได้ความเห็นส่วนตัวของคุณจักรรัตน์บอกว่าคนรวยจีนก็อยู่จีนไม่มาไทยหรอก ดูบริษัทจีนขนาดใหญ่ที่ไปซื้ออสังหาในต่างประเทศก็เจ๊งกันไปเยอะมาก จนรัฐบาลจีนต้องเข้ามาอุ้มนะฮะ จีนไม่ได้มีเงินมากมายเหมือน5ปีก่อนแล้วนะมันเปลี่ยนไปแล้วคนฮ่องกงมาเที่ยวเมืองไทยมากินมาใช้แต่ผมไม่เชื่อว่าคนฮ่องกงจะมาซื้ออสังหาริมทรัพย์ในไทย ผมยังไม่เชื่อคนฮ่องกงจะมาไทยเป็นไปไม่ได้นะ แล้วก็เขาบอกว่าคือถ้าเกิดคนฮ่องกงมาอยู่ไทยเนี่ยไม่เป็นไปไม่ได้สุดเขาคิดว่าคนฮ่องกงน่าจะเลือกไปอยู่ออสเตรเลียมากกว่า คนฮ่องกงจะมาไทยเป็นไปได้แต่ไม่มากพอที่จะดูดซับ supply ของไทยที่เหลือไปได้มากคืออย่างนี้คือเขาบอกฮ่องกงฮะมันจะมาไทยเยอะเป็นไปไม่ได้น่าจะไปออสเตรเลียมากกว่าแต่ถึงมาไทยเนี่ยจำนวนปริมาณเงินลงทุนหรือนักลงทุนมันไม่เยอะเพียงพอนะฮะที่มันจะดูด over supply ในส่วนของคอนโดไปได้เยอะนะ เขาบอกว่าจำได้ไหมสมัยเมืองทองธานีสร้างคอนโดเพื่อรับคนฮ่องกง นะตอนนั้นมองว่าคนฮ่องกงจะย้ายออกจากฮ่องกงเพราะว่ากำลังจะคืนฮ่องกงไปสู่อ้อมอกจีนปรากฏว่าไม่มา <laughs> เมืองทองก็เลยร้างกันไปนะในคอนโดเต็มเลยนะตรงริมทะเลสาบนะครับ เขาบอกว่าตอนฮ่องกงจะกลับไปเป็นของจีน ก็ไม่มานะก็เลยกลายเป็นเมืองร้างไปเลยนะฮะ ที่เมืองทองนะฮะ ทีนี้คุณจักรรัตน์บอกว่านะครับอสังหาเนี่ยนะฮะในชลบุรีในภาคตะวันออกในพัทยาเนี่ยจะหนักกว่าโรงแรมนะครับเขาบอกว่าสำหรับภาพรวมการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะฮะ ตอนนี้ต้องดูกันวันต่อวันนะเพราะเกี่ยวเนื่องกับสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิดเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้เริ่มน่าเป็นห่วงอีกครั้งตอนนี้หลายประเทศโรคระบาดยังไม่จบ อเมริกาใต้อเมริกาเหนือแอฟริกานะและพบการระบาดรอบ2ในจีนญี่ปุ่นเกาหลีนะครับประเทศไทยก็เช่นเดียวกันการระบาดรอบ2กลับมาแน่แต่ขึ้นอยู่กับว่าจะรุนแรงมากน้อยเพียงใดอันนี้ ผมไม่รู้นะจะกลับมาหรือเปล่าแต่คุณจักรรัตน์เขาบอกกลับมาแน่นะ บอกว่านะฮะอนาคตเราต้องยอมรับว่าโควิดจะอยู่กับเรานะโจทย์ก็คือเราต้องอยู่กับมันให้ได้ไม่ใช่ในลักษณะโรคระบาดแต่อยู่ลักษณะเหมือนกับเชื้อไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลมีมาเรื่อยๆสถานการณ์โควิดค่อนข้างหาจุดจบยากมากไม่รู้จะจบอย่างไรรู้แต่จะยาวไปอย่างนี้ไปอีกระยะหนึ่งซึ่งจะส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ชัดเจนมากคือต่อให้โควิดหายไปเศรษฐกิจก็ไม่ได้ฟื้นทันที คุณจักรรัตน์บอกต่อนะฮะว่าธุรกิจอสังหาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะคอนโดเนี่ยตอนนี้วิกฤตหนักมากกว่าโรงแรมด้วยซ้ำนะพูดตรงๆนะกระทบยาวกว่าโรงแรมธุรกิจโรงแรมผมมองว่าจะฟื้นภายใน1ปีครึ่งถึง2ปีแต่คอนโดจะกระทบยาว 3-5 ปีเลย ต่อไปจะเห็นภาพคอนโดร้างและบอกขายเยอะคอนโดหาง่ายมากกว่าโรงแรมอีกทางออกต้องถือไปอีก 3-5 ปี เพื่อดีขึ้นค่อยมาเปิดขายกันใหม่นะน่าจะเขียนว่าเผื่อดีขึ้นนะอันนี้เขาเขียนผิดนะผมก็อ่านตามนั้นนะคือถ้าถือก็ต้องถือกันยาว 3-5 ปีนะฮะใครที่เป็น ซื้อเอาไว้นะฮะนะก็รอโอกาสนิดนึงละกันนะก็ทนถือไปก่อนนะเขาบอกว่า ทั้งนี้นะฮะหากมีการระบาดรอบ2เกิดขึ้นในไทยต้องนับจากการระบาดรอบ2จนสงบและต้องดูจะมีรอบ3อีกหรือไม่ตายแน่ภาพรวมที่เคยคาดการเศรษฐกิจจะฟื้นภายใน1ปีครึ่งถึง2ปีเนี่ยอาจจะใช้เวลาฟื้นตัว 2-3 ปี ต้องบวกไปอีก1ปี ทีเนี้ยนะคะที่นี่เขาบอกที่นี่การฟื้นตัวเศรษฐกิจแต่ละประเภทแตกต่างกันไปหากมองดูธุรกิจโรงแรมจะฟื้นตัวช้าแต่ธุรกิจอสังหาจะยิ่งช้ากว่า นะอสังหากระทบแรงเกี่ยวเนื่องกันทุกตัวถ้าทุกอย่างไม่ฟื้นอสังหาไม่ฟื้นอสังหาเป็นตัวสุดท้ายเพราะทุกตัวเป็นตัว support ธุรกิจอสังหานะครับ คุณจักรรัตน์บอกว่า ผมกล้าบอกเลยว่าคนทำอสังหาจะอยู่ก็ยากจะโตก็ยากจะกำไรก็ยาก หากถามแล้วเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรคำตอบไม่ดีจริงๆนะ ไม่ดีเลยนะครับบอกว่าจริงๆรอบนี้ต่างชาติไม่ฟื้นยังมองไม่ออกว่าเราจะฟื้นอย่างไรและจะฟื้นเมื่อไหร่นะฮะ ในภาคการเงินตอนนี้มันเกิดภาวะที่แปลกมากคือเงินเฟ้อและเงินฝืดเกิดพร้อมๆกัน คือนะฮะสถาบันการเงินคนนำเงินไปฝากจนล้น เพราะคนไม่รู้จะนำเงินไปทำอะไร ธนาคารมีต้นทุนเงินฝากแต่ก็ไม่กล้าปล่อยกู้นะส่วนภาคที่เกิดเงินฝืดอยู่ใน real sector คนที่ต้องการเงินซื้อบ้านแบงค์ไม่ปล่อยกู้เพราะแบงค์กลัวไม่ได้เงินคืนตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นธุรกิจไม่ดีแต่ตลาดหุ้นขึ้น แบงค์หนี้เสียเยอะทำให้แบงค์ต้องตั้งสำรองเยอะขาดทุนเยอะตอนนี้ทุกอย่างมันผิดทิศผิดทางไปหมดนะครับ ทีนี้นะครับสรุปสุดท้ายเนี่ยนะฮะคุณจักรรัตน์เขาบอกว่าหลักการการทำธุรกิจเนี่ยนะฮะยุทธศาสตร์ต้องชัด คาดการล่วงหน้าต้องแม่นยำรู้ก่อนปรับก่อนแก้ก่อนมีการวางแผนอย่างน้อย 3-5 แผนงานทำอะไรระมัดระวังและไม่ทำเกินตัวเวลาดีก็ต้องระวังเวลาไม่ดีต้องไม่กลัวต้องชนะตลาดเสมอถ้าดีต้องดีกว่าตลาดถ้าแย่ต้องดีกว่าตลาดต้องบริหารความเสี่ยงดีปรับตัวให้เร็วและต้องพัฒนาความสามารถปรับตัวเรื่อยๆต้องเอาตัวรอดทุกสถานการณ์นะครับ คุณจักรรัตน์แกบอกว่าผมผ่านประสบการณ์มาเยอะกว่าจะมองได้แม่นยำขนาดนี้ อันนี้ชมตัวเองเล็กน้อยผมทำธุรกิจหลากหลายมานานแล้วผมไม่เชื่อใจใครเพราะธุรกิจทุกอย่างมีขึ้นมีลงผมทำหลากหลายตัวไหนไม่ดีก็ปิดตัวไหนดีเราก็ทำต่อ นะครับคุณจักรรัตน์แกกล่าวสุดท้ายนะครับอันนี้ก็คือมุมมองของคุณจักรรัตน์เดี๋ยวผมดูนามสกุลนิดนึงนะ คุณจักรรัตน์เรืองรัตนากรนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทรัตนากรแอสเซท นะครับ ก็เป็นมุมมองที่ดีนะ ที่ค่อนข้างชัดเจนและ ไม่มองโลกในแง่ร้ายมากเกินไป ไม่ใช่สิไม่มองโลกในแง่ดีมากเกินไปนะอันนี้คล้ายๆสไตล์ผมคุณจักรรัตน์เนี่ยนะแต่ว่าคือแบบตรงไปตรงมาดีนะครับแต่จะถูกจะผิดอันนี้ผมไม่วิพากษ์วิจารณ์นะครับเพราะว่าเอาบทความนี้มาจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะครับ ก็ โอเคฟังกันไว้เพลินๆนะฮะสำหรับวันนี้ไปละขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับ